มีใครได้ไปดูธี่หยด3แล้วรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ ไม่คุ้มเอาซะเลยแบบผมบ้าง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ กลับมาทำพอดแคสต์ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยอยากไปดูเรื่อง Chainsaw Man มาก ไปถึงที่หน้าโรง มันไม่มี เขาเอาออกไปแล้วนะครับผม รู้สึกว่าที่โรงนครพนมเนี่ยจะเริ่มฉายช่วง วันที่ 25 เดือนก่อนนะ พอมาเนี่ยผมมาดูธี่หยดเนี่ยวันที่1เนี่ยเดือนเนี่ย เขาเอาออกไปแล้วว่าโห ถามจริงมันยังไม่ถึงแบบสัปดาห์เลยป่ะแสดงว่าแบบว่ามันไม่ค่อยมีคนมาดูหรอหรือว่าอะไรก็พอเข้าใจได้นะฮะต่างจังหวัด แต่แบบ แอบเสียดายมากมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้ธี่หยดเนี่ยมันจะต้องทำให้ผมรู้สึกดีให้ได้ไม่งั้นมันจะยิ่งแบบว่า ทำให้ผมอยากดู Chainsaw Man มากขึ้นกว่าเดิม และใช่ครับ เรื่องนี้ทำให้ผมอยากดู Chainsaw Man สิ่งเดียวเลยนะ ที่ผมรู้สึกว่าให้อภัยได้นะฮะก็คือซิกแพคของตัวละครแต่ว่ามันจะเป็นหนังเรื่องนึงเลยนะที่ผมรู้สึกว่า เขา ไม่มีบทจะเขียนแล้วใช่ไหมทำไมเขาถึงแบบทำมาอย่างนี้วะโอเคผมเคยดูธี่หยด2ธี่หยด2เนี่ย มันเป็นแอคชั่นที่ผมรู้สึกว่ามันมีแบบอย่างน้อยมันก็มี plot twist มีนู่นนี่นั่นอะไรให้เราลุ้นบ้างว่าเรื่องมันจะจบยังไงใช่ไหมครับผมแต่อันนี้เนี่ยคือแบบว่ามันฝืนอ่ะมันฝืนตั้งแต่แบบกลางๆเรื่องจนไปถึงแบบ ช่วง20นาทีสุดท้ายนะเป็นช่วงที่ผมรู้สึกอึดอัดมากเลยนะครับที่ดูเรื่องนี้เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันเละเทะมากเละเทะจริงๆแล้วแต่มันจะมีฉากหนึ่ง ที่ ฉากนั้นเนี่ยมันจะเป็นฉากที่เหมือนเขากำลังแบบว่าเรียกวิญญาณขึ้นมาใช่ไหมจากนรกเก็ตป่ะเรียกวิญญาณขึ้นมาแล้ววิญญาณมันกำลังโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็ผุดออกขึ้นมาจากหลุมเก็ตป่ะมันกำลังผุดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยสักพักนึงอ่ะมีคนยิงป้าง ตายไอ้คนทำพิธีตาย วิญญาณที่มันกำลังโผล่ขึ้นมามันก็จะออกมาแล้วมันวูบหายลงไป มันวูบหายลงไปในนรก ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นหนัง horror เปล่าวะแต่แบบฉากที่ทำไมมันตลกจังวะคือผมรู้สึกว่าผมนั่งขำดังอยู่นะมันแก๊กอะไรวะเนี่ยคือแบบผมฮา มัน ก็ผมรู้สึกว่าเป็น moment ดีๆของผมนะในหนังเรื่องนี้นะครับผมส่วนอย่างอื่นเรารู้สึกว่าเราฝืนไปหน่อยอ่ะเหมือนแบบ เหมือนเขาได้งบมาเขาก็แค่อยากใช้งบอ่ะเก็ตป่ะเส้นเรื่องมันแบบน่าเบื่อมากอ่ะมันแบบ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอ่ะ